สวัสดีครับดีกับ PK.Audio นะครับวันนี้เจอกันอีกแล้วท่านไหนไม่แน่ใจนะถ้าสั่งไมค์ชัวแท้ผมไว้นะครับผมวันนี้มีมาหนึ่งชุดนะครับ สภาพถือว่าโอเคนะครับผม นะครับ ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับผมเทสให้เรียบร้อยละนะครับ ตัวนี้จะเป็นชัวแท้มหาจักรนะครับ อ่าชัวแท้มหาจักรใช่ไหม ของมหาจักรแท้ด้านหนึ่งถ้าว่าอันนี้จะเป็นภาษาไทยใช่ไหม อันนี้อันนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะจะเป็นอย่างนี้ ไม่อินไต้หวันนะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับผม สภาพสวยใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ ไม่ได้เทสให้ดูเนาะพอดีเพิ่งมาดึกนะฮะก็เลยถ่ายลงเทสไว้ตอนกลางวันเรียบร้อยแล้วครับผม รับประกันนะครับหลังการขายใช้งานปกติทุกอย่างนะครับผม ชัวแท้มหาจักรมือหนึ่งอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาท นะครับผม หัวแท้เดิมๆมาเดี๋ยวขันหัวให้ดูนะครับผมอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอพอมีลูกเล่นนะเดิมๆทั้งสองหัวนะครับ ของแท้ผมเทียบหลายอย่างแล้วครับผมจบนะครับถ้าเล่นของแท้ ของชัวแท้จบนะครับ นะครับผม นะ กล้องไม่โฟกัสเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่านะครับ ชัวแท้นะครับผม ชัวแท้นะครับผมมันจะกดนุ่มๆอย่างนี้ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวดูอีกหัวหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับ โอเคนะ ชัวแท้ครับผม นะครับ มันจะนุ่มๆอย่างนี้นะครับ เดิมๆทุกอย่างนะครับผม ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับตัวนี้ อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับผม ปรับได้นะครับปรับขึ้นความถี่ได้นะครับผม หน้าของแท้ท่านสังเกตดูนะครับว่า เขาจะทำมาเผื่ออนาคต เจ็ดเก้าสี่ถึงแปดศูนย์หก ใช่ไหมครับอ่าเนี่ย มันปรับได้หมดแล้ว สามารถปรับเร่งความถี่ได้นะครับ เนี่ยความถี่เป็นอนาล็อกปรับง่ายครับ หมุนเลขไหนก็ปรับตรงด้ามไมค์ไปเลขนั้นนะตรงด้ามไมค์เนี่ย วันนั้นท่านบอกว่าจะปรับยังไงอะไรไม่ใช่ดิจิตอลจะปรับตรงนี้ครับ เห็นไหม สมมุติตัวไมค์ ตัวไมค์หันลูกศรมาตัว B อ่า อันนี้ก็หันลูกศรมาตัว B เห็นไหมตัวไหนตัวนั้นนะครับเนี่ย อ่าไอตัวนี้หันลูกศรมาตัว A อีกตัวหนึ่งนะครับผมมา จะถอดให้ดูเลยนะครับ ก็หาลูกศรมาตัว A นะครับ เห็นไหมนะครับผม ชัวแท้นะครับคาร์ด A นะครับผม คาร์ด A นะครับผม made in ไต้หวันนะครับ ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มือหนึ่งสองหมื่นกว่าบาทมือสองขายอยู่ที่เจ็ดพันห้าพร้อมส่งนะครับผม ท่านไหนสนใจติดต่อได้ครับศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับผม อะแดปเตอร์ไม่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับสิบแปดข้างละสองโปร สี่พันห้า นะครับผม สิบแปดข้างละสองได้มีคอร์สด้านหลัง ปรับขับเบสโดยเฉพาะนะครับสภาพสวยใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ แล้วก็มี เอ็น ที เอส เอ็ม ไอ ห้าพันห้า สิบแปดข้างละสองแน่นๆตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับผม วันนี้ไฮไลท์ตัวนี้มา หน้าเขียวซาวเบส ปกติทุกอย่างครับ อยู่ที่ สองพันห้าร้อย พร้อมส่งนะครับ อ่า เบอร์ตามนี้นะครับเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับผมมี มีหลายบัญชีนะแต่เน้นชื่อครับกิติพงษ์ถาน้อยท่านสังเกตตรงนี้เลยนะครับผม PK.Audio หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับ ฝากกลุ่มความรู้เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับเข้าไปตัวนี้สมาชิก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าคนแล้วนะครับผม ตัวนี้นะครับ ใช้งานปกติทุกอย่างมีคลิปวิดีโอให้ท่านไหนสนใจแอดไลน์มานะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ ตัวนี้นะครับผม ขายที่ สองพันห้าร้อย พร้อมส่งนะครับ ตัวนี้นะครับ สองพันห้าร้อย พร้อมส่งนะครับผม เจ้าอื่นจะขายประมาณสองเจ็ดสองแปดนะผมผมขาย สองพันห้าร้อย พร้อมส่งพอนะครับผมสำหรับลูกค้าทาง YouTube อี คิว โดยรวมนะครับ อี คิว ก็จะตัวประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อย แค่นั้นนะครับผม ของมาไม่ค่อยเยอะนะครับช่วงนี้ของเริ่มเริ่มหายากละ มิกนะครับตัวนี้จะเป็น เอ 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 นะครับหนึ่งสองสี่ ซี เอ็กซ์ ก็คืออยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับผม มารับเองลดได้นะครับ อ่าเดี๋ยวพามาดูเนาะพวกนี้แอมขับเบสอะไรเรียบร้อยหมดละเดี๋ยวพามาดูพวก Speakon มีขายนะครับของลีด นะครับผม หัว เอ็กซ์ แอล อาร์ ของลีดมีขายนะครับ อ่า Speakon ของลีดมีขายนะครับ หัวละหกสิบห้าบาทของลีดแท้นะครับผมใช้งานทนทานไม่พังง่าย สาย เอ็กซ์ แอล อาร์ ของลีดนะครับมีขายนะครับ ทุกอย่าง นะครับ มีเยอะนะครับผม อุปกรณ์สายสัญญาณมีครบทุกอย่าง ท่านไหนสนใจ แอดไลน์มาเลยนะ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับผม นวนครปทุมธานีนะครับผม ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีนะครับ วันนี้มีประมาณนี้นะครับ มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม เอามาให้ดูกันเนาะ ก็ ตัวไฮไลท์เราก็จะเป็นไมค์ตัวนี้นะครับ เป็นไมค์ชัวร์นะครับผม อ่า เป็นไมค์ชัวร์นะครับ เป็นไมค์ชัวร์ตัวนี้ อันนี้ไม่รู้แกะเพราะจะมีตานี่นะครับผม อืม นะครับ ของแท้ อันนี้เดี๋ยวผมขอแกะออกนะไม่รู้เขาแปะเพื่ออะไร น่าจะแปะเฉยๆไม่มีอะไรนะ เขาอาจจะแปะเป็นตัว A ตัว B แล้วกันลืมกันอันเนี้ย นะครับ แกะออกเลยแล้วกัน ตัวที่มีปัญหายังไงรู้ไหมเนี่ย ตัวนี้ นะครับ อย่างตัวที่มีปัญหานะ ยกตัวอย่างว่าเราทำไมถึง confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวมีปัญหาเราตีกลับนะ เราไม่มาขาย ตัวนี้ที่จริงเสียงเบสกลางแหลมมาครบเลยนะครับ เบสกลางแหลมมาครบเลย เนี่ย แต่มันเบาครับ อ่า มันเบา มัน มันผิดปกติจากตัวอื่น ถ้าพ่อค้าทั่วไปก็อาจจะเอาขายปกติ ก็คือเสียงมาออกปกติทุกอย่าง แต่มันเบากว่าปกติ เบสมันก็ไม่ลึก เบสมันปุ้งปุ้งปุ้งอะไรประมาณนี้นะครับ มันไม่ลึก มันไม่ออกเป็นเหมือนคอร์สตัวพวกเนี้ยที่เรา test กันมา มันต่างจากพวกนะตัวเนี้ย คือเสียงมาทุกอย่างนะ แต่มันเทียบกับพวกเนี้ย ไอ้พวกเนี้ยมันเสมอกัน มันใกล้เคียงกันหมดนะครับ เบสกลางแหลมมาตึบตึบตึบเท่ากันเลย กลางแหลมก็ใสเท่ากัน แต่อันเนี้ยมันจะต่างจากพวกเร่งจนโอ้โห มิกขึ้นไฟแดงแล้วมานะฮะ มัน มันเลยต่างจากพวกเลยตีกลับ ถ้าเป็นพ่อค้าคนอื่นเปิดเครื่องเสียงใหญ่มันก็โอเคแหละ แต่ทางเราดูแล้วมัน มันต่างจากพวกครับ เหมือนกับคนนะ เหมือนที่เราคาดคะแนนสอบสมมุติพวกเนี้ย สอบได้แปดสิบขึ้นนะครับ แปดสิบเก้าสิบคะแนน ไอ้ตัวนี้สอบได้ห้าสิบคะแนนอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยต้องตกไปเนาะ เอาประมาณนี้ครับคร่าวๆก็คือตรงนี้ก็ถอดให้หมดแล้วเนาะ ถ้าไหนสนใจติดต่อมาเลยนะครับ สภาพก็คือถือว่าสวยนะ ใช้งานปกติทุกอย่างเลย นะครับ นะ อ่า เป็นชัวแท้มหาจักร รุ่นใหม่ๆจะเป็นถ่าน นะรุ่นใหม่ๆออกมาเห็นขายอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน มั้ง รุ่นใหม่กว่านี้ตรงนี้จะเป็นดิจิตอลนะ แต่เขาจะใช้ถ่านเก้าโวลต์นะครับ ก้อนละสามสิบห้าบาท มันเป็นถ่านก้อนสี่เหลี่ยมอ่ะ ซึ่งมันไม่นิยมกันใช่ไหมครับ ก็มาฮิตสุดท้ายมาฮิตรุ่นนี้กันเหมือนเดิม อ่า มาฮิตรุ่นนี้กัน ยางเดี๋ยวเช็ดออกให้นะครับ เป็นยางเป็นกาวเนี่ย มาฮิตรุ่นนี้เพราะเป็นถ่าน สอง เอ ใช่ไหมฮะ ใส่ง่ายเหมือนไมค์ทั่วไปเนาะ โอเคนะครับผม ท่านไหนสนใจติดต่อมาเลย ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ฝากกลุ่มความรู้เครื่องเสียงกลางแจ้งนะเข้าไปได้เลยนะครับ เช็คเครดิต โจรมันเยอะครับช่วงนี้เข้าไปเช็คเครดิตนะครับ โอนก่อนส่งเนี่ยโดนกันหมดเลย โดโอนก่อนส่งไม่เท่าไหร่โอนก่อนเช็คนะฮะ ที่จริงมันต้องเช็คเครดิตก่อนโอน นะครับผม โอเคเนาะ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขออำลานะครับ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับผม มีของมาให้ดูนิดๆหน่อยๆ ท่านไหนสนใจเล่นของแท้จบนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับผม แอดไลน์มาเลย นะครับ บางทีไม่ได้ตอบโทรมาไม่ได้รับก็แอดไลน์ทิ้งไว้เดี๋ยวตอบเองนะครับผม โอเคนะผมกราบขอบพระคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ